อะไรวะเนี่ย ด่านยุคอัศวิน แถมมีเห็ดไอ้นั่นให้เราด้วย เออ ก็ปกติดีอ่ะ ก็นะครับ ตั้งหน้าปกโปรไฟล์ โอ้ยตกบายแก้วอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งสังเกต เราสามารถกดรถไถให้ปีชีพได้แล้วว่ะ ก็ดีอยู่มั้ง วางแค่นี้ก็น่าจะต้านอยู่แล้วมั้ง เออ ชิวๆ สบายๆ โอ้ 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 ด้านบนเริ่มไม่ดีแล้ว โอเค ดีอยู่ ไปชิว ชิว ไปชิว โอ้โห 2,000 เดี๋ยว what the fuck เก็บ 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 เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยว ท่าไม่ดีแล้วนะ เฮ้ย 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 โอเค โอเค โอ้โห แล้วไม่มีแต่กรวยจราจร ท่าไม่ดีแล้วสิ โอ้โห ไม่นะ ท่าไม่ดีแล้ว เออ กินไฟเข้าไป เดี๋ยวเองก็ตายเอง ทำไมมันมีแต่กล้วยจราจรวะเนี่ย ไอ้พวกที่เหลือนี่คือมันหายไปไหนหมด แน่นอนซึ่งมันเป็นสีพริกไง ผมเข้าใจ เออ ด้านบนเริ่ม เอาวาง โอ้โห เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้ตอไฟ เดี๋ยวถ้ามันตาย เดี๋ยวมันก็ถูกเผาไหม้เองอะ แล้วแต่ไอ้ต้นตอไฟจะรอดไม่รอด แล้วก็ได้มาแล้ว มีแค่ 20 ด่านนะ เอาจริง เป็นพืชสายดวงอาทิตย์ที่ราคาถูกมาก ครั้งนี้ก็ เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บ เฮ้ย ผมอยาก เอาจริงนะ ผมอยากรู้ความสามารถในตัวที่สามมากเลยอะ น่าสนใจดีฮะ ตัวที่สามเนี่ย เอาดีกว่า ไป ด่านนี้ก็ปกติดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แปลกไปก็น่าจะมีแค่มีไอตัวหัวถัง นี่มันเห็ดเปาะ เห็ดเปาะบาง เฮ้ยคิดถึงจริงเลย จะโหดเหมือนภาคแรกไหมวะ ภาคแรกนี่คือโคตรโหดอะ เห็ดเปาะที่ โอเคไม่น่าพูดเลย เป็นเห็ดเปาะที่เบาบางจริงเลย แบบโคตรเบาบางอะ มันจะมาแจ้งเตือนอะไรตอนนี้วะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเห็ดผมมันซีดวะ โดนแวมไพร์กัดมาแล้วไงเพื่อน ไม่นะ โอเค ชาติไหนกว่าเองจะตีเสร็จวะเพื่อน ไม่นะเห็ดเรา ด่านนี้ โอเคหลุมศพผุดมาต่อหน้าเลย ได้เวลาโชว์พาวของไอ้เจ้าเถาวัลย์ ยาวๆ เถาวัลย์ผมยิ้มแล้วตอนนี้ ข่าวดีสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับคือThe Battle Cat ที่ผมเล่นไปประมาณหลายเดือนก่อนอะ มันจะกลับมาแล้วนะครับ ไม่ถึงปีหรอก สามารถถาม Q&A ได้นะเดี๋ยวผมมาทำ Q&A นะ ถ้าถึง 1.50 นะ 1.50 ไอ้พวกนี้ตีเฉียงนั้น โอ้ด่านนี้ใกล้จบละ จบไวจริง เพิ่มให้จบไวกว่านี้ อันตีไปเลย เอ้ย เอาไม่ตายเหรอเอาอีกอะตูม ตูม แล้วก็ได้เห็ด เบาบางมาที่เรียบร้อย นอกจากจะมีหลุมศพที่เป็น รูปดวงอาทิตย์แล้วยังมีรูปแบบ พวกรูปอันติอีกด้วย ลูกเขาเห็ดเบาบาง ทำไม่ได้ นั่นแหละเก็บสองเพื่อนเก็บสอง ลูกเขาเห็ดเบาบาง เบาบางจริงว่ะ ขุดมาจากไหนเนี่ย โอ้ยพวกนี้มาไวไปไหน เอาปลาแบนติมา โหแล้วจะไปกดไอ้ปิดไอ้คลิปทำไมวะ อันนี้ไอ้คลิปเมื่อกี้ที่คนเห็นคือคลิปดอง ไม่น่าไปกดปิดมันเลย ต้องมาถ่ายใหม่เลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยใช้คลิปตัดต่อแล้วกัน มีพวกซอมบี้ตัวจิ๋วผุดออกมาจาก หลุมศพด้วยว่ะ เอ้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไอ้พวกนี้มันเป็นซอมบี้ แล้วมันจะแปลกใจทำไมวะ มาละ มาละ มันมากันละ เอาไปวางต้น กระแสไฟฟ้าทำไมวะ ตีหลุมศพ โอเค อะไรของไอ้สองตัวนี้วะเนี่ย มีอะไรฮะ มีอะไรน่าคุยฮะ ไม่มี เอ้า มาถึงด่านไอ้นี่เลย เห็ด กับดัก เห็ดกับดักงั้นเหรอ ไม่นะเถาวัลย์ไม่นะ อย่าเพิ่งล่มสลายโอเค ไม่กระหล่ำไม่ได้ใช้ตั้งนาน กลับมาใช้บ้างอะ ทำไมมันให้แต่เห็ดกับดักมาวะเนี่ย แถมธาตุของมันก็คือเปียวปังปุงปิงปิ๊กปิ้ว ผมพูดไปงั้นแหละ ผมพูดไปงั้นแหละไม่จริงหรอก ธาตุปกติอะแหละ ไม่นะ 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 ชีวิตเราจะล่มสลายตอนนี้โอเคไม่ล่มแล้ว กินเข้าไปพวกนี้ ทีนี้ก็หยุด เชื่องช้าสักที ไอ้หมวกเหล็กกระซวกมัน นั่นแหละให้สมเป็นหมวกเหล็กหน่อย ไม่ไหวละ เอ้ย เอ็งก็หยุดเชื่องช้าสักทีดิ เอาเวลารวดเร็วอะ เถาวัลย์ งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อน เผื่อมีอะไรมา เฮ้ย มาแล้วกี่กะหล่ำ จะได้วางครบทุกแถว เออ ได้มาแล้ว เห็ดจัมโบ้ แล้วก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปนี้สั้น